เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map A One Piece Game ในวันนี้ผมจะมารีวิวผลยามิยามิหรือว่าผลมืดนั่นเองนะครับ และใช่ครับก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ฝากรับชมโฆษณาสักครู่หนึ่งก่อนเลยกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนต้องการเติม Robux ราคาโคตรแจ่มมาทางนี้เลยสโมกบัคร้านบริการรับเติม Robux สูงสุดถึง rate 10 บริการ gift item ทุก map และฟาร์มเวลราคาถูก แถมยังมีจำหน่าย ID ไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วย อุดหนุนลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ โอเคครับ หลังจากรับชมโฆษณากันจบแล้วนะครับสำหรับผลมืดเนี่ยเราสามารถหาได้จากการสุ่ม spin แล้วก็จากการลง raid dungeon จากการที่เราหาใต้ต้นไม้ แล้วก็จากการตีบอสหนวดดำนะครับ มีโอกาส drop 1%ที่เกาะตรงนี้ครับ Pirate Paradise นะครับ ก็เป็นเกาะที่อยู่ที่โลก 2 นั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับผลมืดก็จะมี skill ด้วยกันถึง 5 skill เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาลอง skill ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ skill แรกจะชื่อว่า Black Hole นั่นเองนะครับ นี่ครับ เป็นการปล่อยพลังมืดๆนะครับ แผ่ขยายออกไปแบบนี้เนาะ skill ต่อไปครับจะชื่อว่า Dark Matter นะครับผมนี่ครับ จะเป็นการปล่อยพลังไปแบบนี้เลยนะครับ แบบปล่อยแบบตึ้มนะครับ ตึ้มประมาณนี้นะครับ skill ต่อไปครับจะชื่อว่า Absorption หรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าอ่านยังไงเหมือนกันนะ ประมาณนี้ครับผม เป็นหลุมดำดูดแบบนี้นะครับสำหรับ skill ที่ 4 นะครับ จะชื่อว่า Liberation นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้บึ้มนะครับ โคตรเท่ skill สุดท้ายนะครับ นี่ครับผมปึ๊บ skill นี้สามารถชาร์จโจมตีได้นะครับปึ๊บนี่ยิ่งชาร์จน่าจะยิ่งแรงนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะลองไปตีหนวดดำเลยแล้วกันนะครับ สำหรับ skill แรกครับ Black Hole ปึ๊บ damage 38,000นะครับ skill ที่ 2 Dark Matter นะครับ 30,000นะครับ skill ที่ 3 damage 29,000นะครับ น่าจะทำ damage หลายรอบนะ เดี๋ยวดูอีกรอบแล้วกันนะครับปึ๊บนี่ทำ damage 2-3 รอบ โอเคครับ 3 รอบเนาะ skill ถัดไปครับประมาณนี้ปุ๊บ 40,000หน่อๆนะครับค่อนข้างจะโหดเลย แล้วก็ skill ต่อไปครับก็คือ skill Dark End นะครับนี่ครับปุ๊บแล้วก็ปล่อยลงไปครับ โอ้โหโอเค ยังไม่ได้ปล่อยนะครับ damage เท่าไหร่ปุ๊บ damage โอ้โหดูไม่ทันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมซูมไว้ให้แล้วกันนะครับปุ๊บอันนี้คือไม่ชาร์จนะ ปุ๊บ damage 58,000นะครับก็จะประมาณนั้นเนาะโอเคครับและในส่วนของการตีหนวดดำแบบไม่โดน damage นะครับง่ายๆเลยนะครับให้น้องๆมายืนตรงนี้ครับขึ้นมายืนตรงนี้บนต้นมะพร้าวนะครับตรงใบต้นมะพร้าวเนาะเป็นใบตรงนี้นะครับนี่มายืนขอบขอบใบนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้ skill ได้จากตรงนี้เลยนะครับบาง skill ก็จะไม่โดนนะครับเลือกดูแล้วกันนะครับว่า skill ไหนโดนบ้างเผื่อใครไม่ชอบจุดตรงนี้นะครับก็สามารถลงมาตีตรงนี้ได้เช่นกันนะครับเป็นจุดด้านล่างเนาะนี่ครับตรงนี้ก็สามารถตีได้เช่นกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้หนวดดำตุยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับจุดตีฟรีหนวดดำนะครับเผื่อใครเนี่ยจะมา AFK เพื่อฟาร์มนู่นนี่นั่นนะครับ สามารถมา AFK ได้นะครับ ก็สรุปเลยแล้วกันนะครับ ผล Dark Fruit เนี่ยจะเป็นผลที่สามารถใช้ในการฟาร์มมอนแบบเล็กๆ ได้ดีนะครับ แต่ว่าฟาร์มบอสไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ รวมถึงผล Dark Fruit เป็นผลที่มี skill ล็อกขาด้วยนะครับ ในเรื่องการ PVP นะครับ ผล Dark Fruit เป็นผลที่ใช้ในการ PVP ได้ดีมากๆเลยครับ ผลหนึ่งเนาะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกันกดไลค์ด้วย ถ้าชอบมากๆก็ฝากกันกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปและจู้ไปเลยครับผมเจอกันครับ